มันจะใช้ diamond อยู่สิบ สิบ diamond เลยนะ จะ speed up ให้ดูนะ สิบ diamond จัดไปลูก มาแล้วครับ นี่ฮะ เรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับ อ่า แล้วลองคลิกดูนะ ออกมาแล้วอันอันอัน Boskus นั่นเองครับผม คลาสไฟนะครับ กับน้ำแข็งนะ <laughs> เหมือนคนเอานิ้วมือดีดปากไป มันฮาอยู่นะ จริงนะพี่จิ๊บว่ามันเหมือนคนเอานิ้วมือดีดปากตัวเองอะฟังดู จริงๆเออ นะครับ อ่า นี่นะ เอาเอา <laughs> รัวอีก ดูดิ ตลก
เลยนะครับ มาแล้วครับตัวใหม่นี่ไงครับ ตามในนั้นเลยนะที่เอ่อในเว็บไซต์บอกไว้นะครับ นั่นไงฮะ โอเคน้องออกมาแล้วฮะเป็น พลักบิวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับโอ้โหเจ้าเป็ดแบบมี เป็ดน้อยแบบมีสายกีตาร์ เอ่อ น้องชื่ออะไรนะ พักบิวนะครับพักบิวอ่ะลองไปดูครับเป็นคลาส magical นะครับพักบิวนะ ที่ มีลุ้นจะได้ตูตู้นะมีตูตู้ ราตูตู้นะครับ กับแมมมอสนะ โอเคเอ่อ แมมมอสกับพอตเบอรี่พอตเบอรี่เรามีอยู่หรือเปล่า ลองกลับไปดูนะครับว่าเรามีพอตเบอรี่หรือว่าแมมมอสอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค
มาดูสิ เอ่อ ในนี้มีตัวอะไรบ้างเปล่า อ่า เรามีพอตเบอรี่อยู่นะ พี่จะเก็บเจ้าบ๊อบออกไปก่อนนะครับ บ๊อบ หนูลูก เช็คอินเข้าโรงแรมก่อนนะ ป้าไม่ค่อยมีที่ <laughs> อ่า ตัวนี้เราเอาเจ้า พอตเบอรี่ออกมานะครับ place ลงไป ปึ๊บ นี่เนี่ย อ่ะ พอตเบอรี่ อัพอาหารให้น้องหน่อย เออ นะครับ แล้วเรา breed กันนะ นะ พักบิลกับพอตเบอรี่นะครับ breed มา ปึ๊บ อุ้ย ทำไมใช้เวลาน้อยเดียวเอง เอ่อ ถ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เพราะว่าถ้าเราดูจากหน้าเว็บไซต์เนี่ยเอ่อถ้าจะได้เจ้าแลตูตู้เนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เวลา breeding time สิบหก ชั่วโมงเลยนะ อันนี้ใช้หนึ่งวันเลยนะ แสดงว่า สองตัวนี้ได้ยากพอสมควรเลยนะครับ มีความเสี่ยงที่ไม่ได้นะอ่ะลองดูครับว่า จะได้ไหม พี่จิ๊บลองกด speed ให้ดูเลยนะครับ จะได้รู้ว่าได้ไม่ได้นะครับ จริงๆน่าจะไม่ได้หรอกครับ กดดูเลย วิ่งนั่นนะ เป็นพอตเบอรี่นะครับ เอ่อ zap ได้ไหม มีใครต้องการน้องไหมอ่ะ zap ไปเลยครับ จะได้ประหยัดที่นะ โอเค เราจะลองอีกครั้งนะครับ โอกาส ครั้งที่สองนะ breed มาฮะ เออ ขอให้ได้นะ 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 อ้าวไม่ได้อีกแล้วฮะ ครั้งที่สองครับ ไม่สำเร็จ พี่จิ๊บขออีกทีนะ สี่เพชรเลยนะ ซับไปอีกฮะ ซับไปที่ แอมเบอร์อีกครั้งครับ ไปครับ อ่ะ ลองขอเวลาแป๊บนึง เพิ่มอัพเวลให้น้องครับ อาจจะเพิ่ม น้องอาจจะ เลเวลน้อยไป โอเค เสียเพชรไปสี่แล้วนะ อ่า ลองดูครับ อีกทีนึง จิ๊บจะลอง breed อีกทีนึง อ่า เลือกเป็นพอตเบอรี่ก่อน แล้วก็พักบิล ได้ เออ ไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้ น่าจะยากนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นพี่จิ๊บคิดว่าอันนี้เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องผสมกับแมมมอสน่าจะได้ง่ายกว่านะ กับเจ้าแมมมอสน่าจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นพี่จิ๊บจะซื้อแมมมอสนะครับ หนึ่งตัว นี่นะแมมมอส เอออ๋อเต็มฮะ เต็มอยู่นะ เต็มอยู่นะ อ่า เต็มอยู่นะ ก็รอไปก่อนครับ รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า จะสำเร็จไหมนะครับ ถ้าเป็นแมมมอสกับ ตัวของ น้อง พลักบิลนะครับผม พลักบิลกับแมมมอส แต่ว่าถ้าเป็นพอตเบอรี่เนี่ยยากแล้วนะ โอกาสที่ผสมสำเร็จนะครับผม อ่ะ โอเค สำหรับเมืองไลท์ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะทำให้ครบนะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะที่เราผสมได้ง่ายๆ น่าจะเป็นตัวนี้นะ monster น่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้ก็ยากนะ สามร้อยเลยนะครับ Zip Trap Spy Trap นะครับ โอ้นี่หกร้อยเลยนะ อ๋อ ถึงว่าโอกาสมันผสมยากพอสมควรนะ ตัวนี้ร้อยห้าสิบเดียวแล้วห้าสิบ ร้อยห้าสิบเพชรนะครับ เอ่อ ยาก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 พอสมควรเลยฮะ เจ้าตูตู้นี้นะ ถ้าเราจะได้ก็คือได้ตัวนี้นะ ซึ่งความยากนะครับ นี่แอบยากอยู่นะ ตูตู้นะครับ แต่ถ้าน้อง ถ้าน้องพลักบิลนะครับ ผสมกับ แมมมอสนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้ตัวอะไร อ่า จะได้ตัวนี้ครับ ฟิลเมนต์ ฟิลเดนเมนต์ ฟิลเดนเมนต์นะครับ ก็เป็นตัวยากอีกครับ อ่า ตัวไหนวะ ฟิลเดนเมนต์ ตัวนี้นะ เออ ก็เป็นตัวยากอีกนะครับ แต่ว่าเราจะลองดูนะครับ เราจะลองดูนะครับ ให้มันครบนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเมืองไลท์เนี่ย มันยากแค่ไหนนะครับ อันนี้น่าจะใช้เพชรประมาณแปดเนาะ อ่ะ ก็ต้องรอครับ ก็ต้องรอนะครับ เออ นะครับ สำหรับเมืองไลท์ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็น monster ที่ว่าได้ง่ายๆเลยนะ พี่จิ๊บบอกว่าจะแนะนำว่าเป็นตัวนี้นะ เราเริ่มจาก
ตัวของเอ่อตัวนี้นะครับ Forest Forest จะไปผสมกับเคนน่าจะได้เป็นตัวพักเบลนะครับ แล้วก็ Forest ผสมกับพอปเบลลี่นะครับ ก็จะได้เป็นตัวกอล์ฟนะครับ ส่วนตัวเจ้าตัวกอล์ฟกับตัวพักบิล นี่นะครับ เราก็เอาไปต่อยอดอีกนะ เราจะลองดูว่าพักบิลกับกอล์ฟไปผสมได้อะไร พักบิลนะครับ ไปผสมกับตัวพอปเบลลี่จะได้เป็นตัวโตโต้นะครับ แล้วก็พักบิล โอ้มันยาก <laughs> พักบิลผสมกับแมมมอสนะครับ แมมมอสนะครับ ก็จะได้เป็นตัว เอ่อ นี่ เป็นไฟเดอร์ไฟเดอร์เมนต์เอ่อไฟเดอร์ไฟเดอร์เมนต์นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าความยากระดับ สามร้อย เพชร มันก็จะมีอัตราการผสมพันธุ์ที่ยากขึ้นนะครับผม นะครับ
ส่วนเจ้าตัวก๊อปได้ตัวอะไร เดี๋ยวลองดูนะพี่จิ๊บจำไม่ได้ ต้องไปดูที่เว็บไซต์นะครับ อ่าสำหรับเจ้าตัวก๊อปนะ เจ้าตัวก๊อปผสมได้เป็นอะไรบ้างนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะ อ๋อ Spy Trap ผสมกับ เจ้านี่นะ เจ้านี่ก็ monster ระดับ นี่นะครับ แล้วก็ผสมได้ตูตู้ด้วยนะ คือสองตัวเนี้ยเอาผสมกับเคนน่ามีโอกาสที่จะได้ตูตู้นะครับ แต่เจ้านี่มันต้องใช้ต้องใช้ตัวซื้อแล้วแหละ เพราะว่าเจ้านี่แบบระดับแบบโหดมากนะครับ เจ้าตัวก๊อปผสมแมมมอสที่เราจะไม่ต้องเสียเพชรนะครับ แมมมอสได้ Spy Trap แต่ก็เป็นระดับยากนะ สิบสอง สิบหก ชั่วโมงนะครับ เคนน่าด้วย สิบหก ชั่วโมงนะครับ อ่า ส่วนเจ้านี่นะ ต้องซื้อมั้ง ขอกดดูหน่อย บอส Boskus Boskus นะฮะ เจ้าตัวนี้มาจากอะไร เจ้าตัวนี้มาจาก แมมมอสผสมกับเคนน่านะครับ เออ มันจะได้ง่ายไหมนะฮะ มันก็เป็น monster ระดับ จริงๆมันก็ไม่ได้ระระดับยากอะไรนะสิบชั่วโมงนี่ก็คือ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ เออไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสติดนะ ก็ลองเอาแมมมอสผสมกับเคนน่านะครับ เดี๋ยวรอบหน้าพี่จิ๊บจะมาลองดูนะ ว่าแมมมอสกับเคนน่า มันจะผสมกันได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้เราติดเราติดที่เจ้าแมมมอสเรายังไม่ได้เนาะ เออพี่จิ๊บจะใช้เพชรเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วของคลิปนะครับ เก้าเพชรเสียไปเลยครับ มา เจ้าก๊อป ได้อีกแล้วเจ้าก๊อป ซึ่งเรามีก๊อปอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีก๊อปอยู่แล้วก็ขายทิ้งก็ได้นะ ขายทิ้งไปเลยครับแปดหมื่นนะครับโอ้ได้เงินเยอะอยู่นะ เออ เราไปซื้อแมมมอสนะครับ เราไป buy แมมมอสมานะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แมมมอสสามร้อย อ่าสองนาทีครับ เราก็เก็บ เก็บเจ้าพวกนี้นะ เก็บเจ้าพวกนี้ก่อนนะ อ่าพอตเบอรี่นะครับ ปึ๊บ หมูไฟลูก เช็คอิน แล้วก็เจ้าด้วยเช็คอิน เฮ้ยเต็มหรือเปล่าวะ โอเคยังได้อยู่ครับ แล้วก็ เอ่อเอาเจ้า อุ้ยไม่ใช่ เอาเจ้า นี่ออกมานะ ที่โรงแรมนะ เอาเจ้า เคนน่านะ เราจะเอาเคนน่ามาผสมกับ แมมมอสนะ ฟึบ โอเค เคนน่าเคนน่า รอแป๊บหนึ่งครับ สองนาที เพชร เพชรเราจะเสียปล่อยไม่ได้นะ เออ มันเปลือง <laughs> เดี๋ยวมีเพชรขายวะช่วงนี้ไม่มีเพชรลดราคาด้วยนะอ่า only one times นะครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะครับยังยังยังอืมคูณสองมาล่อตาล่อใจเหลือเกินนะ เออนะครับ ฉันยังไม่เสียเงินหรอกนะพวก โอเค รอแป๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วครับฟึบเราเอาแมมมอสออกมานะ แอนแอนแอนแมมมอสถ้าคลาส natural นะครับ มาแล้วแมมมอส มาลูกมา มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ส่งลงมาครับแป๊บ อ่า อัพเวลให้เท่ากันนะ น้องเวลเท่าไหร่วะเนี่ย น้องเวลหกอ่ะ จะอัพเวลให้เป็นเวลหกนะ ฟึบฟึบฟึบ อ่า นี่ แล้ว นี่นะครับ พี่จิ๊บ speed up ไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วปาบไปเลยครับ พอตเบอรี่พอตเบอรี่ speed up ไปเลยเด้อพอตเบอรี่เด้ออ้าวไม่ใช่ wait ไปครับ เราจะ breed ระหว่างเอ่อแมมมอสกับเคนน่าดูนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวนั้นไหมนะครับ มา ลองครับ นักวิทยาศาสตร์อย่างเราต้องลองนะ breed ไป เฮ้ยหนึ่งนาทีสงสัยได้แมมมอสครับ <laughs> ถ้าแบบนี้น่าจะให้แมมมอสนะ โอ้โห มันมีความยากของมันอยู่นะ มันมีความยากของมันนะครับ ที่จะได้ตัว Boskus นะครับ Boskus ก็คือตัวนี้นะ ให้ดูหน้าดูตากันก่อน นี่ตัวนี้นะครับ จริงๆจะต้องใช้พลังดนตรีครับห้าสิบนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บจะพยายามจะไม่เสียนะ <laughs> Boskus เนี่ยครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ monster ระดับสูงนะ เพราะว่ามีแค่สองธาตุนะครับ ผสมกันง่ายๆนะ ลองดูนะ เจ้าตัว Boskus นี่นะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ เอ่อใช้เวลาในการปลดล็อกในการฟักไข่รวมแล้ว เท่าไหร่วะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่สิบชั่วโมงนะครับ น่าประมาณสิบชั่วโมงนะ เอาละครับ และแล้วครั้งที่หนึ่งผ่านไปครับ แมมมอส เรา zap ได้ไหม มีใครจะเอาบ้างไหมอ่าเรา zap ไปที่เมืองนี้นะ โชคดี zap ไปที่รูบลินก็ได้นะครับ ไปแมมมอส แล้วเราจะลองครั้งที่สองครับ ดูซิว่าจะได้ไหม บริป้าย อ่า ได้แล้วครับ สิบชั่วโมงนะครับ สิบไดโมนะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ เจ้าตัว เอ่อ อะไรนะ Boskus นะครับ อ่า ได้สำเร็จแล้วนะครับ นี่นะ เจ้าตัวนี้ speed up ไปได้ป่าวะ โอ้ แต่ถ้า speed up ตัวนี้ก็คืออีกสิบชั่วโมงนะครับ สิบเพชร เออ เจ้าตัวนี้สองเพชรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะ ใช้ การ warp ของเวลานะครับ เราจะได้เจ้า Boskus ออกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยว warp ไปเลยนะ อ่ะ กลับมาแล้วจ้า นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผ่านไปเวลาไปเกือบสิบชั่วโมงแล้วนะ เหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ซึ่งพี่จิ๊บจะใช้เพชรเลยนะ เพิ่มความรวดเร็วนะครับ สองไลมอครับ จัดไปครับ ตัว Boskus นะ มาแล้วนะครับ นี่ฮะ ไข่ของน้องจะเป็นลักษณะที่มีผมอยู่นะครับ เออ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ หน้าตาของ Boskus ก็คือตัวนี้นะ เออ นะครับ จมูกยาวๆนะครับ เออ นี่ครับ โอเค ปา Boskus ลูก Zap ได้ไหมลองดูนะว่า Zap ใครจะเอาไหม ไม่มีใครเอานะ Zap เอ่อ wait ไปครับ รออีกสิบชั่วโมงนะ อ่ารออีกสิบชั่วโมงนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บไม่รอแล้วนะครับ พี่จิ๊บจะกดให้ดูเลยนะครับว่า มันจะใช้ diamond อยู่สิบ สิบ diamond เลยนะ จะ speed up ให้ดูนะ สิบ diamond จัดไปลูก มาแล้วครับ นี่ฮะ เรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับ อ่า แล้วลองคลิกดูนะ ออกมาแล้วอันอันอัน Boskus นั่นเองครับผม คลาสไฟนะครับ กับน้ำแข็งนะผสมกันนะครับ นี่นะครับ อยู่ในระดับ common นะเออก็จะได้ง่ายหน่อยนะฮะนี่นะครับ Boskus วางไม่ได้นะ เช็คอินเข้าไปที่โรงแรมก่อนนะครับ นี่แล้วก็ quest สำเร็จนะ ปิ้งนะครับ วาง Boskus นะฮะเอ่อ monster ที่เป็นสองธาตุนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะได้ง่ายอยู่นะ อย่างเช่นตัวนี้นะ น้องพลักบิลนะครับพลักบิลก็สองธาตุนะธาตุแสงกับธาตุไฟนะ โอเคปึ๊บเดี๋ยว เราจะ move นะครับ เราจะ move เอา น้องเคนน่าเข้าไปก่อนนะ เช็คอินเข้าไปครับแล้วเดี๋ยวเราเอา Boskus ออกมานะ เข้าไปเก็บเกือบหมดเลยนะครับ จะเต็มแล้วนะ นี่นะครับคือตัวที่พี่จิ๊บ breed มาตัวแรกนะ เออไม่ใช่สิพี่จิ๊บซื้อมาตัวแรกนะครับ ที่ hotel นี่นะ ตัวนี้นะ Forest นะครับ Fluorescent นะครับ หลอดไฟนะครับ แล้วก็มาซื้อนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ Popberry นะครับ Popberry นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ เคนน่าเรามีอยู่ ก็ผสมเอ่อ Forest กับเอ่อ Popberry นะครับ เกิดเป็นน่าจะชื่อบาสใช่ไหมเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ผสมเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้ ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เออนะครับ เริ่มสับสนแล้วว่ะ ไปดูตารางได้นะ เออ ไปดูตารางได้นะครับ ตารางผสมนะครับ ไปดูย้อนย้อนเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะเอาออกมันออกมาให้ดูนะ ครับมา เอ้าที่วางไม่พอฮะเดี๋ยวต้องเอาแมมมอสเข้ามาอีกตัวนะ เอ่อแมมมอสเช็คอินก่อนฮะ โอเค เราเอาน้องออกมานะครับ ให้เห็นก่อนนะ โอเค เพลสนะฮะ ครับ นี่ ชื่อชื่อสนุดนะ โอเค เป็นไงล่ะ สวยไหมนะ ปีดเลยนะครับ ดู ดูว่าน้องจะร้องเพลงแบบไหนนะ อ่ะ ปอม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  เหมือนคนเอานิ้วมือดีดปากตัวเอง มันฮาอยู่นะ จริงนะพี่จิ๊บว่ามันเหมือนคนเอานิ้วมือดีดปากตัวเองอะฟังดู จริงๆเออ นะครับ อ่า นี่นะ เอาเอา ด้วย ดูดิ ตลก คือน้องเหมือนเอานิ้วมือดีดปากตัวเองครับ เออ นะฮะ นี่นะ ก็คือตัว Boskus นั่นเองครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะให้ดูนะว่า แล้ว Boskus จะไปผสมกับอะไรได้ตัวอื่นอีกนะครับ เราจะผสม ตัวใหม่ๆไปเรื่อยๆนะ อ่า โอเค